สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาค่ะกินแกงเห็ดผึ่ง มาพบกับ ยายเกไซเดอร์หรือว่าสาวสกลคนขยันนะคะ YouTube มาค่ะมาค่ะเลิกกัดจากงานวันไทย ก็มาทำแกงเห็ด <laughs> มาค่ะพี่น้องแกงเห็ด แต่ว่ากินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะเมิดเออไปเส้นบีดไปซื้อเองอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ บ่มีสองอาทิตย์แล้วก็เลยสั่ง มื้ออื่นสิมาฮอดอยู่ดอกสั่งออนไลน์นะคะมาดูค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ มีแต่ดอกดอกกระจุมทั้งหมดพี่น้อง อันเก็บงวดสุดท้ายนี่แหละ เพราะว่าอันมันไปมีเป็นหมู่ นะคะโอ้ยน้ำลายแตกเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูค่ะโสมหน้าเห็ดผึ้ง เออ ดอกแบบเหน่อเลยผ่าครึ่งนะพี่น้องกับกินกับข้าวเจ้าพี่น้อง เนาะอืมอ่อนซ่อนไปอันไปค้นเบิ่งเอ้าเจอถุงนี้พอดีโอ้ย มานปาก เยเก มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ นั่นแหละ นะคะแกงเห็ดผึ้ง เซอร์อัน ผักเน่า อันบ้านเฮาเนอฮ้องเอออันอัน อันผู้ไทยเหรอฮ้อง ผักเน่าหรือว่าผักขาเนาะแต่ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าผักชะอมค่ะเนาะพี่น้องแล้วก็ เยอะได้ขมก็ขึ้นมาโน่เอาเยอะได้อันบ่มีเบอร์มาละบ่มีมาละก็ไปเอาต้นดาเลนไล่มาเสิร์ฟที่เฮาตอนเฮาไปช้อปปิ้งแล้วดอกเหลืองๆนั่นแหละเด้เนี่ย ต้นอันนี้แหละพี่น้องต้นดาเลนไล่แกงคือผักขี้เหล็กก็เป็นเออแกงขมเอ็ดเขาเอาผักขี้เหล็กฝรั่งเออ เออบ่แม่นกระดาวฝรั่งแต่ขี้เหล็กฝรั่งขมอันนี้ก็ได้อืม เฮากินกับก้อยเนื้อเออก็โละน้ำแล้วก็ เอามากินเลย แบบว่าบ่เอาซุกเอาแบบสุกๆดิบๆมาค่ะพี่น้อง คือว่าเยอะกินแกงเห็ดมื้อนี้บอกผู้ว่าว่าเจ้าซีเมนต์เด้อบ่เป็นหยังเพิ่นว่า เห็ด ปั้นเบอร์จะนั่งเสิร์ฟน้ำห้าเบอร์ พอดีให้มันเป็นกึ่นกึ่นเบอร์จะนั่งนะอืม อืมแซ่บ อร่อย ผักเน่าก็ซื้อซ่องแข็งไว้ เป็นก้างเป็นเกิ้งก็บ่ได้ตัดทิ่มได้ล่ะ ก็เสิร์ฟเลยเพราะว่าก้างมันก็ขึ้นผักเน่าเนาะเอาขึ้นมันนะ แค่ว่ากินมันแพง <laughs> โอ้ยโหเจ้าของ ก็อย่าเลยเนาะ <laughs> เห็ดเพิง เห็ดเพิงขาลาย กำลังขึ้นนะขึ้นรอบสุดท้ายก็เลยเอาเมดจ้ะ อืมบอกพี่น้อง อืม อืม อร่อยอร่อย เราได้อันข้าวเหนียวมาแล้วจังสิก้อยเนื้อก้อยเนื้อแล้วกับไปเก็บอันผักไดลายๆนี่แหละ มาลุกิน คมๆใช่คิดว่าเป็นผักกระเดาเนาะผักกระเดามันยังมีออกนะผักกระเดาฝรั่ง <laughs> อืม ชมกับเยอะ มาเด้อพี่น้อง อันบ่ได้อ่านบ่ได้อ่านเฟซบ่ได้อ่านอันยูทง YouTube โทรศัพท์เน็ตเขาตัดเน็ตเมิดใช้เกินเขาก็เลยตัด ตั้งแต่ตั้งแต่วันพุธบ่ฮืออือ ก็มาฮอดมาฮอดอัน มื้อนี้ล่ะ นึกว่าวันจันทร์นี่เขาสิเติมคืนให้ เขาจ่ายเป็นเดือนแต่เขาเขาอัน ใช้เน็ตเกินนะนะเขาก็เลยตัดเขาเขาเคยเป็นอันนี้สองรอบแล้ว <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เริ่มเงียบเลยพี่น้องก็มาค่ำมาเฮิมพุ่นละ มาเฮิมพุ่นละจังจังแดน เอาอินเทอร์เน็ตเฮินน่ะนะ อืม ถ้าให้ ถ้าให้มันเติมขึ้นเฮ้อ สิอาทิตย์กว่าพุ่นละ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะอืม มาเฮินจังเบิ่งจังลิ้น เฟซบุ๊ก ก็ได้ เนาะ นะคะ อืม เลือกได้อัน หวายได้เนาะมาแกงอืม เลย อันต้นดอกไล่ๆที่ว่าเอาอันเฮอเบิ่งนี่ล่ะ เฮาก็ไปเด็ดเอาเรือหน้าเฮิรนเฮานี่ล่ะ <laughs> เด็ดแล้วก็เอามาเฮอมันขมนะอืม เกิดว่าแกงเสือมาละ ดูว่าเบิ่มละอืมขมเลยเด้อพี่น้อง ขมตายมีเอาเรื่องเลย อืม แบบพี่น้องอ่ะ ไปทำงานกับอันเอเซนวิชไปกินเอ้ยให้มีชื่อธาตุ <laughs> อืม ขนมปังก็ชื่อธาตุ <laughs> แต่ว่ากินพอมันแล้วเนาะ พอให้ไปทำงานเวลามันก็เร็วบ่คืออยู่เฮิรนนะ แค้วเอา ผักเน่าก็ได้อืม การมันน่ะนะ อืม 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 คมใจไม่เอาเรื่อง <laughs> ครับครับครับ อืม แซ่บอืม บ่ได้ดื่มน้ำจันทร์ด้วยพี่น้องเด้ออืมจันทร์ถึงสุกนะบ่ได้ดื่ม แรงมันสุกพุ่นละจะสิดื่ม เออแรงวันประหัสพุ่นละ เพราะว่าอันวันศุกร์วันหยุดเขาอืม นั่นล่ะ อืม แซ่บ ดอกเนื้อไปตอนซ้อนนี่จ้ะพี่น้อง มึง โอ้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 ตาย ก็คือตากผ้าสี่หั้นนะ <coughs> ผ้าสี่แสกบ่ได้นี่เออก็ยังอยู่ซำนี้ อืมดอกอืม นะ อืม เอาทำ ฟ้อนก่อนต้องเอาก็ได้ <laughs> เบิ่มไปอ่ะ อืม คำชุดละอืม อืม อิ่มแบบนี้ แจ๊ะมากแล้ว ขอบคุณทุกแรงเจอคือเว้าคือเก่าเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์คอมเมนต์เธอเนาะกดติดตามนะคะ YouTube ปลูกต้นตะไคร้ให้ด้วยนะคะเนาะโอ้ได้ได้ห้าสิบเก้าคนแล้วพี่น้องติดจากติดตามใน YouTube มานะเฮาเลยดีเจอดีเจอได้เพิ่มมื้อนี้อีกหนึ่ง นะคะบอกเป็นนะ ก็ดีเจอเนาะอืม เฮาเฮากำลังเจออุ๊ยอุ๊ยขอโทษขออภัยดำเอออืมเฮากับเฮากำลังเจอเพิ่นเพิ่นก็เฮากำลังเจอเฮาเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเนาะพี่น้องนะคะ สิโอยพรเฮาพี่น้องเด้อค่ะบัดนี้ สาธุเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญจะพิเดลกันเด้อพี่น้องเด้อเทื่อกันไว้หักแพงกัน พิดกันมันทรมานจิตใจบั่นทอนจิตใจเนาะ มันบ่มีความสุขแม่นบ่พี่น้อง โลยเป็นมหาเศรษฐีเงินพันล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกะ มันบ่มีความสุขแต่มันบ่มีความสุขทางใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่นบ่ได้น้ำจันเพิ่นละเยอะเว้ามีมูลเพิ่นเว้ามีคอมคันเพิ่นได้น้ำจันนะโอ้ยเพิ่นว่าโนโฮมูน <laughs> เว้าขวัญมันนางอันนี้เป็นตาซักเนาะ <laughs> เอาไว้แค่นี้เนาะเอาห้องไปสิไปปิดคลิปอันมิแต่เอา กล้องหลังถ่ายเนาะลืม